สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนะวันนี้ครับ ตอนนี้กำลังอยู่นี่ อยู่ในแปลงนาครับ แปลงนาทำตามนโยบายที่จะแบ่งนาส่วนหนึ่งมาทำสวนมะพร้าวส่วนที่3นะครับเมื่อนี้ ส่วนนี้เป็นส่วนที่3เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการ นะครับ ตรงนี้พื้นที่นี้ นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าแปลงนี้คือสหกรณ์ล้วนๆ แปลงนี้ก็ พื้นที่สร้างอาคาร นะครับ สร้างบ้านสร้างโรงรับมะพร้าวนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น สวนมะพร้าวเพิ่มเติมนะครับสวนมะพร้าว กำลังลงพื้นที่ครับ ความกว้างของคลองนะครับ เราจะ ใช้ความกว้างตรงนี้ประมาณที่ เป็นสามเหลี่ยมลงไปนะครับ ความกว้างประมาณ2เมตรนะครับเมตร80นะ ความลึกประมาณเมตร50นะครับ เราใช้ความลึกนี้แล้วก็ระบบชลประทานของเราก็คือบ่อน้ำใหญ่2บ่อ ซึ่งก็จะเป็น เชื่อมต่อสำหรับคลองส่งน้ำรอบหนองของเราเลยนะครับ ดินสองข้างฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเขตแดน ก็จะเว้นไว้ประมาณสัก4เมตร เพื่อที่จะปลูกตรงกลางนะครับ แล้วก็ร่องตรงกลางตรงนี้ก็ประมาณ4เมตร50นะครับ พอจบ4เมตร50นะ เลยมาก็จะเป็นร่องอีก2เมตรนะครับ ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ ทำปลูกมะพร้าว ต้นมะพร้าวเรานะครับ จะ มีพื้นที่ของการปลูกมะพร้าวอยู่ประมาณ ห่าง6เมตร50นะครับ ห่าง6เมตร50เนี่ยฮะดินก็ค่อนข้างจะขุดยากนิดนึงเพราะว่าเป็นดินนาเก่านะครับ
เดี๋ยวไปดูความลึกกันนะครับ ความลึกนี่กำหนดไว้ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ ตอนนี้ขุดยังไม่ลงเลยนะครับ ขุดไม่ลง ขุดยังไม่ลง
ยากอยู่นะ หนักนะครับหนักมาก รถแมคโครก็ใช้ <laughs> พยายามใช้แรงขูดเยอะนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าลงไปเบื้องต้นเสร็จแล้วก็ต่อไปคงจะแบบ ขยายพื้นที่ได้ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวขอให้ได้ตั้งลำไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นบ่อน้ำใหญ่นะครับฝั่งโน้นด้วยนะครับลึกประมาณ6 เมตรนะครับบ่อนี้ พร้อมลุยนะครับ พี่เขาก็ขุดไปนะครับ เราก็ชมให้กำลังใจ เดี๋ยวก็คงจะเป็นการปรับพื้นที่ต่อไปก็คือ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยคอกมาวางใส่ตรงที่พี่เขาขุดนะครับ เนี่ยไม่ ตรงที่คันที่เราจะไว้สำหรับปลูกนะฮะเอาปุ๋ยคอกมาลงทิ้งไว้นะครับกำลังสั่ง ขี้ไก่นะ สั่งมูลไก่มา เพื่อที่จะมาวางแล้วก็น้ำรดไว้สักหนึ่งอาทิตย์ก็คงจะใช้พลังงานในการสูบน้ำด้วยเครื่องสูบน้ำใหญ่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทำระบบชลประทานตอนนี้ก็คือแช่น้ำไว้ในคลองก่อน แล้วก็จะมาแช่น้ำไว้บนโคก สำหรับ ปรุงดินแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ พอปล่อยให้แห้งเสร็จปุ๊บก็จัดการต่อในเรื่องของวางผังการปลูกต่อไป ตากขอยัดช่วงนี้ก็ต้องตากดินสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ แช่น้ำหนึ่งอาทิตย์ตากดินอีกหนึ่งอาทิตย์ใช้เวลาอีกประมาณสัก1 เดือนก็ รอฝนครับพอรอฝนมาปุ๊บฝนมาเก็บน้ำปลูกได้เลยนะครับ นี่คือขั้นตอนที่ผมวางแผนที่จะทำต่อไป นี่คือแปลงที่3นะครับ3ที่สุดที่นครนะครับ